ทั้งรัสเซียทั้งจีนทั้งแอฟริกาอินเดียและตอนนี้ประเทศฝั่งเอเชียและยาวไปถึงประเทศฝรั่งเศส เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อขายกันในระหว่างประเทศแล้วหัน ไปใช้เงินสกุลของตัวเองในการซื้อขาย นะครับตอนนี้พอเอ็มมานูเอลมาครองหัวหอกสำคัญขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ หันหัว มาซบฝั่งจีนนะทำให้สหรัฐอเมริกาว่าได้แต่โวยวายและกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก โดยภาพรวมจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเดิมยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดทำให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ถึงขั้นแตกเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ในรถบ้าน นะยังคงเดินทางวันนี้ผมอยู่ที่ชัยนาท นะก็เดินทางไปในหลายจังหวัดนะไประยองไปชัยนาทนะยังไปอีกจังหวัดหนึ่งที่จะเดินทางต่อไป วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าหลายประเทศฮะแห่ทิ้งเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อย ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง การเมืองเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาก็ รุมอัดเอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสหลังจากแนะให้ยุโรปต้องไม่ เป็นบริวารของสหรัฐอเมริกาและจีน ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสฮะ ออกเสียงโวยวาย นักการเมืองเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา หลังบอกว่ายุโรปไม่ได้ผลประโยชน์อะไรในการเร่งวิกฤตไต้หวันและควรเป็นขั้วที่3เป็นอิสระทั้งอเมริกันและจีนอย่างไรก็ตาม ทางทำเนียบขาวนะครับแสดงปฏิกิริยา สงบนิ่งมากกว่าโดยระบุยังคงไม่เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับปารีสแม้ผู้นำแดนน้ำหอมปลีกตัวออกห่างจากสหรัฐนะในประเด็นของไต้หวัน ในขณะที่ประเทศไทยตอนนี้ก็ตัดสินใจเอาด้วยนะครับ สื่อเผยอาเซียน จำบทเรียนรัสเซีย เล็งลด พึ่งเงินดอลลาร์ สหรัฐนะครับแล้วก็เตรียมที่จะใช้เงินสกุลท้องถิ่นแทน บรรดารัฐมนตรีคลังและผู้ว่าการธนาคารกลางทั้งหลายของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน กำลังสำรวจหนทางต่างๆที่แต่ละชาตินะครับจะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ และส่งเสริมให้เงินสกุลท้องถิ่นชำระเงินด้านการค้าระหว่างกันโดยที่ประธานาธิบดีโจโควิโดโด แห่งอินโดนีเซียถึงขั้นแนะให้นึกถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกากำหนด มาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับการดำเนินการเรื่องของบิตคอยน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วระบุว่านะครับ บรรดารัฐมนตรีคลังและผู้ว่าการธนาคาร กลางยูเครนก็อาการชักไม่ดีแล้วนะครับเอกสารหลุดเพนตากอนเผยกระสุนระบบขีปนาวุธจะหมดเกลี้ยงในเดือนพฤษภาคมนี้ ยูเครนจะใช้อาวุธป้องกันภัยทางอากาศ จนเกือบหมดภายในเดือนพฤษภาคมนี้ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับที่อ้างอิงเอกสารลับของเพนตากอนที่รั่วไหลเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ และแนวโน้มที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่รัสเซีย นะครับ ครองความได้เปรียบบนท้องฟ้าเคียฟจึงร้องขอระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมจากตะวันตกซึ่งก็ปรากฏว่าขอมาหลายเดือนแล้วยังคงไม่ประสบความสำเร็จ สหรัฐอเมริกาช็อกอีกรอบหนึ่งฮะพนักงานแบงค์ไลฟ์สดกราดยิงเพื่อนร่วมงานนะครับ คนอื่นๆนะฮะเสียชีวิต4รายได้รับบาดเจ็บ9คน พนักงานหนุ่มแบงค์วัย 23 ปีใช้ปืนไรเฟิลยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิต4ราย และมีคนอื่นได้รับบาดเจ็บ9คน นะครับภายในสาขาของธนาคาร Old National นะครับแบงก์ กลางเมืองลุยส์วิกนะครับรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาพร้อมมีการไลฟ์สดนะในการลงมือในการก่อเหตุในครั้งนี้ด้วย นะครับในขณะที่ทะไลลามะนะฮะก็ขออภัยกรณีคลิปไวรัลจูบปากนะเด็กชายแถมให้ ดูดลิ้นด้วย องค์ทะไลลามะผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดชาวทิเบตวัย 78 ปีออกแถลงการขออภัย หลังจากที่โลกออนไลน์แพร่คลิปวิดีโอท่านจูบเด็กชาวอินเดีย แถมยังแลบลิ้นนะฮะออกมาให้อีกฝ่ายดูด จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วเลยทีเดียวในขณะที่อาลีบาบาฮะก็มีเปิด บอทแชทใหม่ฮะแชท G GPT จ่อร่วมงานกับทุกผลิตภัณฑ์ อาลีบาบาคลาวด์นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านคลาวด์คอมพิวเตอร์นะครับ Computing ในบริษัทเครืออาลีบาบากรุ๊ปโฮลดิ้ง นะครับเปิดตัวชงอี้ เจี้ยนเหวินนะครับ แชทบอทปัญญาประดิษฐ์ซึ่งใช้ เทคโนโลยี Generation AI แบบเดียวกับ Chat GPT โดยเตรียมที่จะเปิดให้ใช้งานร่วมกับทุกผลิตภัณฑ์ของอาลีบาบาในอนาคต ในขณะที่งานเข้าเอ็มมานูเอลมาครองฮะปรากฏว่าโดนอ่วมฮะ แฉสั่งเซ็นเซอร์โพลิติโกนะครับลบประเด็นไต้หวัน อเมริกันก็เช็คบิลสวริพับลิกัน นะครับเข้าไทเปเดือดจัดจวกฝรั่งเศสต้องล้างตานะฮะ ดูภัยคุกคามนี้ให้ชัด นะสำนักข่าวเอเจนซี่นะฮะรายงานว่าผู้นำของประเทศฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครอง ระหว่างเยือนเนเธอร์แลนด์ 3 วันโดนเช็คบิลไม่เลิกทั่วทั้งสองฝั่งสมุทร มหาสมุทรโพลิโกถูกสั่งให้ลบความเห็นวาทะร้อนประเด็นไต้หวัน กองบรรณาธิการยืนยันต้องทำตามนะทำเนียบ นะฮะ สื่อระบุว่าวาทะยุโรปไม่ควรจะเต้นตามจังหวะของอเมริกันลอยข้ามไปถึงสหรัฐอเมริกาที่ เรียบร้อยนะสวชอต อย่างจากพรรค รีพับลิกันนะฮะเคยบินไปไต้หวันเมื่อเดือนมกราคมต้นปีว่าความเห็นของมาครอง ไร้หัวใจคอมมิวนิสต์ เป็นความคุกคามต่อชีวิตของตะวันตกฝรั่งเศสต้องล้างตาดูภัยคุกคามนี้ให้ชัดเจนเป็นการวิเคราะห์ของสื่อตะวันตกนะครับ ในขณะที่เรือรบจีน8ลำ <coughs> นะฮะยังคงปิดล้อมไต้หวัน แม้ยุติการซ้อมรบเป็นที่เรียบร้อย ด้านไช่อินเหวินซัดปักกิ่งนะฮะทำตัวไร้ความรับผิดชอบ เรือรบ8ลำของจีนยังคงอยู่ในน่านน้ำรอบไต้หวัน หลังจากที่ปฏิบัติการซ้อมรบซึ่งกินเวลา3วันสิ้นสุดลงไปแล้ว ขณะที่ประธานาธิบดีไช่อินเหวินแห่งไต้หวันออกมาวิจารณ์ปักกิ่งว่าแสดงพฤติกรรมที่ไร้ความรับผิดชอบ ในขณะที่เกาหลีใต้ก็สั่งปรับ Google นะครับเป็นเงิน 1,100 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐฐานบล็อกเกมบนแพลตฟอร์มของคู่แข่ง หน่วยงานต่อต้านการผูกขาด การค้าของเกาหลีใต้สั่งปรับ Google นะฮะเป็นเงิน 42,100 ล้านวอนหรือเกือบ 1,100 ล้านบาท จากกรณีที่ทางบริษัทนะฮะปิดกั้นการเปิดตัววิดีโอเกม มือถือบนแพลตฟอร์มของทางฝั่งคู่แข่ง นะครับเป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะสาวฮอนดูรัส นอนหลับ กระสับกระส่าย หมอสูตินารีนะครับล้วงอึ้งฮะล้วงไปในอวัยวะเพศฮะเจอแมลงสาบอยู่ในจิมิ สำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่ากลายเป็นเรื่องที่หมอสูตินารีชื่อดังฮะ ดาราประจำ TikTok เปิดเคส ยากพบคนไข้ชาวฮอนดูรัสรายหนึ่งฮะ มาหาหลังจากนอนไม่หลับกระสับกระส่ายมีสิ่งแปลกประหลาดในน้องสาว ตรวจภายในถึงสุดอึ้งฮะคีบเจอแมลงสาบตัวใหญ่ออกมาสำเร็จ นะก็เป็นเรื่องฮือฮาเมื่อ ดาราหมอสูตินารี รูปหล่อนะครับขวัญใจชาว TikTok ซึ่งมี ถิ่นฐานอยู่ในเตกูซีกันป่านะฮอนดูรัสได้เปิดเผยเคสนี้เกิดขึ้นฮะกับสื่อต่างๆนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในขณะที่ครั้งมโหฬารยามฝั่ง ของอิตาลีมีการออกปฏิบัติการพบเรือประมงผู้อพยพจากแอฟริกาหนีเข้ายุโรป 1,200 คน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานหน่วยยามฝั่งของอิตาลีได้มีการแถลงพบผู้ลี้ภัยรวมถึง 1,200 คน จากเรือประมง2ลำที่พยายามล่องข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจากแอฟริกาเหนือมุ่งเข้าสู่ยุโรปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา Good Duff Day นะจนถึง จุดสกัดได้รวมแล้วทั้งหมด 2,000 รายเลยทีเดียว ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เราคงเห็นนะฮะว่าหลังจากที่ ฝรั่งเศสเดินทางไปพบกับจีนฮะโดยเอ็มมานูเอลมาครองไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ตอนนี้ก็เปลี่ยนท่าที นะครับการเปลี่ยนท่าทีตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือว่ามีการรณรงค์ให้ฝั่งสหภาพยุโรปนั้นเลิกใช้ เงินดอลลาร์สหรัฐเลิกพึ่งพาสหรัฐกลยุทธ์นี้กำลังทำการโดดเดี่ยวสหรัฐในขณะที่มาเลเซีย ก็มีการรณรงค์ นะครับที่จะให้มีการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและก็จะใช้เงินสกุลท้องถิ่นแทน นะครับซึ่งตอนนี้อินโดนีเซียก็พร้อมนะครับที่จะทำด้วย นะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีโอกาสสูงฮะที่จะไปทำลักษณะดังกล่าวฮะเพราะว่าหลักคิดนี้เป็นหลักสมประโยชน์ที่จะทำให้ทุกประเทศได้ประโยชน์แต่ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกากำลังถูกโดดเดี่ยว ทางสภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นประธานาธิบดี ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดนะครับทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้เข้าสู่สภาวะถดถอยอย่างต่อเนื่อง นะครับโฮมเลสหรือคนไร้บ้านกำลังขยายตัวกว้างขึ้น ที่ผ่านมาเฮนรี่ เกรซิงเจอร์ นะครับ ซึ่งเป็นกุนซือใหญ่ของสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนแล้วนะครับว่าการดำเนินการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองของไบเดนนั้น จะส่งผลทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 และจะเกิดการสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้ต้องยอมรับ ยูเครนกำลังพ่ายแพ้สงคราม นะครับจริงๆแล้วที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดว่า รัสเซียสามารถปิดเกมได้ภายใน2สัปดาห์นะหรือเผลอๆสัปดาห์เดียวด้วยซ้ำไปแต่รัสเซียลากยาวยิ่งลากยาวเท่าไหร่ยูเครนก็ยิ่งพ่ายแพ้เท่านั้นแต่มันไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญนะที่ลากเกมสงครามยูเครนให้มันยาวเนี่ยเพราะมันส่งผลทำให้รัสเซียมีสภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ตอนนี้นะครับทั้งรัสเซียทั้งจีนทั้งแอฟริกาอินเดียและตอนนี้ประเทศฝั่งเอเชียและยาวไปถึงประเทศฝรั่งเศส เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อขายกันในระหว่างประเทศแล้วหัน ไปใช้เงินสกุลของตัวเองในการซื้อขาย นะครับตอนนี้พอเอ็มมานูเอลมาครองหัวหอกสำคัญขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ หันหัว มาซบฝั่งจีนนะทำให้สหรัฐอเมริกาหัวได้แต่โวยวายและกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก โดยภาพรวมจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเดิมยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดทำให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ถึงขั้นแตกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
สถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน